vivo V ยี่สิบสาม ห้าจี และ vivo V ยี่สิบสาม Pro จ่อเปิดตัวในอินเดียเดือนมกราคมเด่นด้วยดีไซน์และกล้องที่เป็นกล้องคู่ที่เรียกว่า Eye Autofocus และก็รุ้นเข้าไทยด้วยในรุ่นนี้ Xiaomi สิบสอง และ สิบสอง Pro หลุดเครื่องจริงก่อนเปิดตัว ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ยืนยันมาพร้อมกับสีใหม่ จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง และการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสอง Plus แล้วก็มีการเผยคอนเซปต์นะครับ เป็น Pink Gold ใหม่ล่าสุด รุ่นเปิดตัว สิบเอ็ด มกราคม ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มาพร้อมกับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ Oppo เค เก้า เอ็กซ์ โทรศัพท์มือถือ ห้าจี ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหลัง สาม ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้เลยไม่ว่าจะเป็น Xiaomi สิบสอง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ก่อนช่องข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มากันที่ข่าวแรกครับ ก่อนหน้านี้ยังมีรายงานว่าสมาร์ทโฟน vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี จะมีการเปิดตัวในอินเดียภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีการเลื่อนเปิดตัวออกไปในช่วงเดือนหน้าและอาจจะมีแค่ สอง รุ่นเท่านั้นนะครับ vivo วี ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสาม Pro ได้ผ่านการรับรองนะครับจาก จี เอส เอ็ม Arena ซึ่งมีการรายงานข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ มาพร้อมกับกล้องหน้าคู่ระบบ Eye Autofocus หมายความว่าอาจจะมีการเปิดตัวทั้ง vivo วี ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสาม Pro เท่านั้นนะครับส่วนรุ่นของ วี ยี่สิบสาม อี และ ยี่สิบสาม อี ห้าจี นั้นจะจะมีแค่กล้องหน้าแค่ตัวเดียว ขณะเดียวกัน vivo ยังปล่อยคลิปทีเซอร์ vivo วี ยี่สิบสาม Series ออกมาด้วย สำหรับประเทศอื่นๆนะครับในแถบเอเชียคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัว vivo วี ยี่สิบสาม Series ภายในเดือนมกราคมที่ถึงนี้เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มีการยืนยันนะครับจากทาง vivo ออกมานะในขณะนี้ ข้อมูลล่าสุดของ vivo วี ยี่สิบสาม Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับ Android สิบสอง ใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็สเปคด้านอื่นเนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ประกบคู่กับ RAM แปด กิก การชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ พร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สำหรับ vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้าจี นั้นเนี่ยจะได้เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยมาต่อในมือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายคนรอคอย Xiaomi สิบสอง ครับ โทรศัพท์มือถือเรือธงที่เตรียมจะเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกัน โดยตัวนี้นะครับเป็นภาพ render ของ Xiaomi สิบสอง Pro มีการเปิดเผยออกมานะครับ สี่สี สี่สไตล์ ดูโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับ Xiaomi สิบสอง นะครับ เตรียมจะเปิดตัวในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง รุ่นท็อปล่าสุด พร้อมกับหน้าจอ AMOLED มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การันตีคุณภาพ A plus จากทาง DisplayMate ขนาดหน้าจอ หกจุดสอง นิ้วและ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ โดยจะมีกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Xiaomi สิบสอง นั้นจะมีแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ในขณะที่รุ่น Pro จะมีการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย ก็มารอดูกันนะสำหรับแฟนๆ Xiaomi สิบสอง นะครับ ต่อไปที่ข่าวอีกข่าวหนึ่งครับมาที่ Samsung กันบ้าง เรียกได้ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นรายวันเลยทีเดียวสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงของค่าย Samsung โดยภายในเนี่ยจะมีภาพคอนเซปต์สีใหม่นะครับ มีรุ่นของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series และ เอส ยี่สิบสอง Plus ออกมาเพิ่มเติม โดยทาง Let's Go Digital นะครับได้เผยภาพคอนเซปต์ของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง และ เอส ยี่สิบสอง Plus ในสีชมพูครับที่เรียกว่า Pink Gold ในรหัสของสีคือ Sharp อี สอง บี เก้า บี สาม นะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดที่ให้ความสวยงาม แล้วก็โดดเด่นเป็นพิเศษ จากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ บ่งบอกว่า Galaxy เอส ยี่สิบสอง และ เอส ยี่สิบสอง Plus นั้นจะมีดีไซน์เดียวกัน มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Full เอช ดี Plus Refresh Rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนรุ่นท็อปของ เอส ยี่สิบสอง Ultra นั้นจะใช้หน้าจอเป็น แอล ที พี โอ นะครับที่รองรับปากกาด้วย และมีค่า refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สำหรับการประมวลผลจะใช้เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง หรือ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งขึ้นอยู่แต่ละประเทศ ส่วนกล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมาพร้อมกับ Android สิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่ เวอร์ชันล่าสุด ซึ่ง Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นั้นจะเต็มกว่านะครับในเรื่องของปากกา S Pen เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ แม้ว่าตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีมากมายนัก แต่ก็มีทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง ก็ชัดๆอาจจะเปิดข้อมูลมาวันที่ สิบเอ็ด มกราคมหรือเปล่านะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับ ปิดท้ายข่าวนิดนึงนะครับ ในวันที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นช่วงขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ ซึ่งทาง Oppo เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ส่งท้ายปี ด้วยโทรศัพท์มือถือ K Series ครับ อย่าง Oppo เค เก้า ห้า จี และ เค เก้า เอส นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรุ่นใหม่เพิ่มเติมก็คือ เค เก้า เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ที่เราพูดก่อนหน้านี้คือรุ่นก่อนหน้าที่มีการเปิดตัวมาแล้ว แต่คราวนี้เขาเปิดรุ่นต่อยอดรุ่นมานะครับ คือมีคำว่า X ตามท้ายด้วยนั่นเอง ซึ่งเจ้ารุ่น X ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ Oppo เค เก้า เอ็กซ์ นั้นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ Oppo เค เก้า เอส นะครับ ที่เปิดตัวช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีโมดูลกล้องตรงมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็แถมยื่นออกได้นะครับ อยู่ที่ทางด้านขวาก็ไปกับ codename ศูนย์เก้า เค เอ็กซ์ นะครับ เท่าที่คาดการไว้เนาะ หน้าจอของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบแบนราบมีการเจาะรูกล้องไว้ที่บริเวณมุมบนซ้ายสำหรับตำแหน่งกล้องเซลฟี่ แล้วก็มีการถูกลดสเปคไปนิดหน่อยนะครับ panel เป็น แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ สเปคของ Oppo เค เก้า เอ็กซ์ อยู่ในระดับในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าใช้งานได้อย่างสบายๆด้วย Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้า จี RAM แปด กิก การชาร์จเร็ว มีความจุภายใน ROM นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม microSD card ได้นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวครับในหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาโคร สอง แล้วก็ Depth Sensor สอง กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ครับสำหรับ Oppo เค เก้า เอ็กซ์ นั้นจะมี สอง สีได้แก่ Silver Purple แล้วก็ Black นะครับพร้อมวางจำหน่ายในประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจเปิดตัวมือถือทิ้งท้ายปีอย่างสวยงามนะครับและนี่ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วคนนี้เราต่อไป เรามี Facebook Fanpage แล้วเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย